สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับจรวดที่หน้าตาเหมือนปลาแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ร่อนดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีพับกันเลย
ยาวไป
มาเริ่มพับกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้นะคะ จัดกระดาษให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลยนะคะ กางออกเราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับส่วนมุมลงมาเลยค่ะ พับลงมาพร้อมกันเลยนะคะ กระดาษจะได้ตรงกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็พับเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งค่ะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็พับส่วนบนลงมาค่ะ
ยาวไปยาวไป
โดยจะให้ส่วนหัวนะคะ เลยออกมาจากส่วนนี้นะคะ ประมาณ 5 เซนนะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย แล้วพับเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับลงมาเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับส่วนนี้กลับขึ้นมาค่ะ
ยาวไป
นี่นะคะ พับขึ้นมาให้สุดขอบตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็พับครึ่งได้เลย นี่นะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะเหมือนปลาอ้าปากนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จัดส่วนบนให้ตรงกันค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็พับปีกลงมาเลยค่ะ โดยให้ส่วนปีกนะคะ ชนขอบตรงนี้พอดีนะคะ พับลงมาให้ชนกับมุมนี้พอดีนะคะ แล้วพับปีกอีกข้างหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะพับง่ายนะคะ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ
ขัดเนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือพับปีกขึ้นค่ะ โดยจะพับขึ้น1เซนนะคะ เดี๋ยวเรามากางออกดูกันเลย นี่นะคะ แล้วจัดปีกตัวนี้ให้ตั้งฉากนะคะ
ยาวไป
นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด